ก้มนะ อืม สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่าทุกคนครับ คือตอนนี้น้องที่ใส่เสื้อกะเหรี่ยงนะหายไปไหนไม่รู้นะ แต่ ที่สำคัญเลยนะทุกคนนะตอนนี้ผมต้องไปช่วยคนที่บาดเจ็บนะทุกคนนะคือผมได้พาเพื่อนผมมาคนหนึ่งนะรีบกลับลงไป กลับไปถึงบ้านก็เย็นพอดีแล้วนะทุกคนดูบรรยากาศนะครับนะก็ไปตามเพื่อนผมมาคนหนึ่งนะเพื่อนผมก็ค่อนข้างที่จะขี้อายนะ ก็เลยต้องใส่ อะไรปกปิดหน้านิดหนึ่งนะทุกคน นะก็ตอนนี้เรา เดินทางมาใกล้จะถึงแล้วเอ้ยเพื่อน ไป ข้างหน้านู้นนะทุกคนไม่รู้ตอนนี้บาดเจ็บเป็นยังไงบ้างนะแต่ว่าเพื่อนผมคนนี้แรงเยอะนะเดี๋ยวจะช่วยกันแบกกลับนะครับทุกคนนะ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ค่อยๆเพื่อน ใจเย็นๆดูด้วย นี่นะทุกคนเมื่อ เมื่ออ่าช่วงบ่ายๆนะผมลงมาผมก็ทำทางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่ว่าเราแบกลงมาเนี่ยจะได้เดินทางมาแบบ ปลอดภัยนะครับแล้วดูตรงนี้นะรอยตัดนะครับนะคิดว่าคนน่าจะกลัวหลงป่านะครับป่าแถบนี้คนจะทำรอยไว้เยอะแยะเลยนะตรงต้นไม้นะกันหลงป่านั่นเองนะครับ นะ เนี่ย คือนอกจากผมเนี่ยมันก็มีคนที่มาที่นี่เหมือนกันนะครับแล้วก็บางทีมาอาศัยอยู่บนห้างผมด้วยนะ ต้อมมึงเจอบนห้างเปล่า มึงเจอบนห้างเปล่า นี่นะครับทุกคนห้างผม นะแต่ว่าเมื่อเช้าผมไปไว้เขาตรงหินนะครับทุกคนตรงด้านหน้านู่นนะอ่าข้างหน้าห้างนิดหนึ่งนะครับ นะ เฮ้ยระวังนะเพื่อน มึงรู้เหรอที่ไหนมึงไปนำหน้าเนี่ย นี่ใส่หมวกทุกคนดูนะเพื่อนผมใส่หมวกเพราะว่ากันอันตรายอะไรพวกเนี้ยทุกคนช่วยได้เหมือนกันนะเพราะว่า นอกเหนือ จากนี้มันมีสิ่งที่เราไม่คาดคิดนะครับเพราะว่าคนที่บาดเจ็บอ่ะ เขาโดนทำร้ายนะครับพี่ๆนะ ตรง บริเวณอ่าซี่โครงนะครับโดนเหมือน โดนอะไรจ้วงเข้าที่ท้องนะครับทุกคนนะ อ่าเป็นแผลเวอะเลยนะครับ เมื่อเช้าจะไว้เขาไว้ตรงนี้ก็ไม่ได้นะพี่ๆนะ กลัวว่า เอาขึ้นไปไม่ได้จริงๆนะ ตอนนี้ผมคิดว่าคงยังอยู่ที่เดิมแหละ คิดว่าผมจะเอาไปไว้ที่บ้านนะส่วน คนที่บาดเจ็บเนี่ยตอนนี้เขาหนีหายไปไหนผมก็ยังไม่รู้เลยนะ ตั้งแต่ที่ ผมรักษาเขาหายนะ อยู่ๆเขาก็มาขอบคุณผมนะแล้วก็ น่าจะหายไปช่วงมืดๆนะเพราะว่าช่วงเช้าผมตื่นมาก็ไม่เจอเขาแล้วนะ ข้างหน้าเพื่อนข้างหน้า มึงเจอก้อนหินก้อนนั้นปะ มึงจะแบกไหวเปล่า เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ย เป็นไรวะต่อ เราจะแบกกลับยังไงเพื่อน เนี่ยมึงจะแบกกลับยังไงวะ นี่นะทุกคน ไว้เฮ้ย ต้นไม้ต้นนี้ผุนะครับพี่ๆจะเข้าไปอาศัยอยู่ไม่ได้นะครับนี่ เดี๋ยว จะแบกกลับยังไงวะเพื่อน
เออ
มึงมึงพยุงกลับได้ไหม
ได้
เอาดิ เดี๋ยวช่วยช่วยกันนะ เฮ้ยค่อยๆค่อยๆ ไปเดี๋ยวกูช่วย รูปร่างเขาคล้ายพี่เสด็จนะครับ ทุกคน ดูท้องนะครับเวอร์นะครับพี่พี่ท้องเวอร์ โอ้ยเอาไงดีวะ ต่อ เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยว เจ็บท้องอยู่
ไหวไหว
ทุกคน ตอนนี้เพื่อนผมกำลังพยุงกลับไปนะครับ นี่อะ ทิ้งเขาไปตรงนี้สักพักแล้วนะหนุ่มกะเหรี่ยงหายไปไหนผมก็ยังไม่รู้เลยนะ เพื่อนค่อยๆพยุงไปค่อยๆพยุงไป เดี๋ยวล้มระวังล้มระวังล้ม ทางนี้ทางนี้ ผิดทางแล้ว ทางนี้ทางนี้เพื่อน ทางนี้ ทางนี้ไหวกว่า มึงอุ้มไปได้ไหม
ไม่ไหวแล้วเนี่ยน้ำเดือด
มึงขี่หลังก็ได้ ไม่มึงต้องพยุงไปดิเพื่อน เออคนละครึ่งทางนะ เฮ้ยพี่ทาง มึงจะพาเขาไปไหน เนี่ยเพื่อนต่อเพื่อนผมเนี่ยรู้ข่าวปุ๊บเนี่ยพี่พี่ไม่ปฏิเสธเลยนะรีบเดินทางมากับผมเลยนะเพื่อที่ว่าจะช่วยคนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคิดว่านะจะช่วยเพื่อนผมเนี่ยพยุงไปนะครับข้างหน้านู่นเดี๋ยว อัปเดตให้พี่ๆเนี่ยได้ดูกันด้วยนะครับเดี๋ยวไม่ได้ชมคลิปกันนะ ก็คิดว่าจะไปรักษาตัวที่บ้านผมก่อนนะ เฮ้ย มึงไปจับโดนแผลเปล่าเพื่อน หรือไปจับโดนแผลเขาเปล่า เฮ้ย ให้เขาขี่หลังกูได้ป่ะเพื่อน เดี๋ยวถือกล้องให้หน่อยนะ อ่ะ เดี๋ยวให้เขาขี่หลังกูดีกว่าถือกระเป๋าให้ด้วยนะ
เยอะ
โอ้ป่ารกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเพื่อน โอ้ป่ารกนะครับ เออเดินเข้าวัน ก้มนะ โหแม่งตัวหนักกว่าเพื่อน
หนักจริง
นั่งก่อน เอาไงเพื่อน เดี๋ยว โอ้ โอ้พี่พี่ หนักนะครับแบกแป๊บเดียวก็หนักนะ ตัวเขาหนักมากๆเลยนะ เดี๋ยว วันนี้ก็ตามคนมาช่วยแล้วนะ ไม่มีใครมาด้วยเลยนะมีเพื่อนผมคนเดียวนะที่ชวนมาได้นะ ไปเพื่อนช่วยกันพยุงกันไปต่อดีกว่าเพราะพวงแบบนี้ไม่น่าไหววะ แล้วก็ ใบไม้ติดตัวไปหมดเลยอ่ะกูคันแย่เลยเมื่อกี้ แป๊บเดียวน่าจะมีหนอนอะไรพวกนี้ด้วยแหละ โดนหนอนนี่จับแขน ไปทางนี้ไปทางนี้ ไปเพื่อนเดี๋ยวขอหยิบมีดก่อน เดี๋ยวรอกันเดี๋ยวทำทางให้นะ ค่อยๆพยุงกลับไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อดทนนะ อดทนเดี๋ยวกลับไปถึงแล้ว เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านแล้ว ต้องบอกว่า ดีนะทุกคนเขาพอสื่อสารกับผมรู้เรื่องนะเพราะว่า เขาเป็นคนกะเหรี่ยงนะครับพี่ๆนะสื่อสารกับผมรู้เรื่องเลยแหละ เดี๋ยวทำทางให้เพื่อน มาเพื่อน ค่อยๆพามานะ มาเพื่อน กลับไปทางนั้นมันช้านะครับพี่ๆก็เลยต้องพากลับทางนี้นะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันด้านนอกครับ ผมกลับมาถึงบ้านแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่ามีอะไรดำๆออกจากตัวเขานะ นี่ หกเลอะพื้นเลยนะทุกคนนะเมื่อกี้ตอนผม อุ้มเขานะนี่ฮะเป็นเลือดเหมือนเลือดสีดำ ออกมานะครับ คนตรงนี้ดิมันออกมาจากด้านในนะครับ แถวบาดแผลที่ผมอุ้มเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้นะแล้วก็บริเวณท้องนะครับทุกคนเป็นแผลนะเดี๋ยวมันจะโดนแบนเอานะครับ นะเดี๋ยว อ่าถ่ายให้ดูใกล้ๆไม่ได้นะ แกจับท้องแกดูดิ เอามานอนนี่ปุ๊บเลือดสีดำเลยนะทุกคน ส่วนกางเกงผมหากางเกงมาเปลี่ยนให้นะเมื่อกี้กางเกงตัวเมื่อกี้นะ มันค่อนข้างที่จะคันนะครับทุกคน เดี๋ยวต่อ เดี๋ยวหาน้ำอะไรให้กินนะ เพื่อน เดี๋ยวไปหาน้ำให้เขากินหน่อย หาน้ำ สเวยมีอ่ะก็ ฮะ สเวยมีอ่ะ มีน้ำไหมเพื่อน นี่นี่นี่มีแล้ว ค่อยๆไป เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บค่อยๆพยุง ยังไง ไหวปะ
ไปเลย
เขาไหวปะ พี่พี่ นี่ฮะ เลือดของเขาเนี่ยเป็นสีดำนะนอนเมื่อกี้พุ่งออกมาเยอะแยะไปหมดเลยนะ ดูฮะ เดี๋ยวต้องถ่ายไกลนะครับพี่พี่ มันแบบ มันอุกอาจเกินไปนะครับ เราต้องถ่ายไกลนะครับเฮ้ยล้างเนื้อล้างตัวให้เขาก่อนเพื่อน นะทุกคนชาวบ้านก็มองนะแปลกใจนะครับว่าเป็นใคร เข้าไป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  เลือดอะไรวะ มันเป็นเนื้อ ผมพาอาบน้ำเสร็จแล้วนะ นี่ก็ เช็ดเนื้อเช็ดตัวนะครับพี่ๆก็ ทำผมแห้งใกล้จะแห้งแล้วตอนนี้ เพื่อนผมก็เช็ดโน่นเช็ดนี่ให้นะครับ เพราะว่ากลัวเขาจะคันนะส่วนแผลเนี่ยมันเวอะนะครับไม่สามารถที่จะถ่ายได้นะครับ เนาะ ก็บ้านค่อนข้างที่จะรกนะครับเพราะว่าที่นี่ไม่มีคนอาศัยอยู่แล้วนะเป็น อ่าบ้านเมื่อสมัยตอนเด็กๆที่ผมเคยอาศัยอยู่นะก็ นั่นแหละ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะรกนะพี่ๆดูขัดตายังไงก็ขออภัยนะที่นี่นะครับเพราะไม่มีคนอยู่นะครับนะ นะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นไงเพื่อน
ได้ดีขึ้นแล้ว
จับไม่ได้นะ อืม เจ็บอ่ะนะจับไม่ได้ แผลใหญ่อยู่นะพี่พี่มันเหมือนแบบ กรงเล็บอะไรข่วนเขาสักอย่างนะแล้วก็โดนเจาะเข้าไปตรงนี้ เหมือนแกหนีเอาชีวิตรอดมาได้นะครับแล้วก็ไอ้หนุ่มเด็กหนุ่มกะเหรี่ยงเมื่อกี้ เขาต้องการให้ผมเนี่ยแบบว่า เอ่อช่วยเขาเฉยๆนะพี่พี่ ผมก็แปลกใจนะว่าเขาเรียกอะไรนะ คือน้องจะเรียกให้ผมไปช่วยให้ได้ผมเองก็ยังกลัวๆนะว่าด้านในอ่ะจะล่อผมไปทำอะไรหรือเปล่าแต่ทีนี้ผมตัดสินใจนะพี่ๆวันนี้จนมาเจอเขากับคนบาดเจ็บนะครับ ก็ช่วยได้นะ ส่วนไอ้คนนั้นมันหนีผมไปแล้วนะคนที่ผมเอามาดูแลหนีไปแล้วนะขอบคุณผมมือครั้งสุดท้ายแล้วก็ช่วงกลางคืนหายไปเลย นะเขาบอกว่าไว้เจอกัน ไม่รู้จะไปเจอที่ไหนนะแต่ขอให้เขาผมกลับไปเจอเขาอีกสักทีก็ยังดีนะครับส่วนคนนี้เนี่ยต้องดูแลอย่างดีเลยนะ คิดว่าเดี๋ยวค่อยพาไปหาหมอนะครับให้หมอเช็คอาการเบื้องต้นนะครับนะเดี๋ยว อ่ายังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็ต้อง ดูแลเป็นแบบนี้กันไปก่อนนะครับเพราะว่า ตอนเนี้ย พาไปไหนไม่ได้นะครับ นะ เพราะว่าระยะทางบ้านผมก็ห่างไกลจากโรงพยาบาลด้วยไงเดี๋ยวคิดว่าพรุ่งนี้ผมมีเวลาเต็มนะครับจะพาไปหาหมอเลยนะพาไปรักษาตัว โอเค เดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตให้ฟังนะครับพี่ๆนะไว้เจอกันในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผม ขอ